ลด 30%แน่นะวิ Samsung Galaxy Tab S8 Series ใช้บัตรนักเรียนนักศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาลดสูงสุดได้ 15-30%เลย
สวัสดีครับ ทักทายทุกคนเช่นเคยนะครับ วันนี้เรานำตัวของ Samsung Galaxy S8 Series Tab S8 Series ของเรานะครับ มาบอกกล่าวโปรโมชั่นกันนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้นะครับ Tab S8 Series ของเราลดสูงสุด 30%กันเลยทีเดียว นะครับ ตัวของ Tab S8 ของเรานะครับ ตัวที่ลด 30% ก็จะเป็นตัวของ Tab S8 ตัวธรรมดาเนาะหน้าจอ 10.11 นิ้วนะครับ เป็นจอ ที่มีการแสดงผลที่เป็นตัวของ Super AMOLED เราวันนี้นะครับ เราไม่ได้มาพูดถึงสเปค วันนี้เราจะมาพูด เรื่องโปรโมชั่นนะครับ ตัวของ บัตรนักเรียนนักศึกษาและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ว่ามีส่วนลดสูงสุด 30% เนี่ย มันจะเหลือเท่าไหร่กันเลยนะครับ ตัวของ tab S8 เนาะมันจะมี 2 โปรโมชั่นนะครับ ก็จะเป็นตัวของบัตรนักเรียนนักศึกษานะครับ สามารถลดสูงสุดได้ 30% ทั้งตัว LTE และก็ตัว Wi-Fi กันเลยทีเดียว นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ไม่มีตัวของบัตรนักเรียนนักศึกษา หรือว่าบุคลากรทางการศึกษานะครับ ก็ เลือกได้นะครับ ตัวของโปรโมชั่นก็ลด 3,000 นะครับ ส่วน ของแถมของเรานะครับ ลูกค้าสามารถรับตัวหัวชาร์จเป็นอะแดปเตอร์ 25 วัตต์ได้ฟรีๆเลยนะครับ ตัวนี้แถมให้เลยนะครับ ปกติเราต้องซื้อนะครับ ซื้อแยกในราคา 490 บาทเนาะ อ่ะ แล้วก็ เรามาดูตัวแรกกันก่อนดีกว่านะครับ สำหรับตัวของ Tab S8 Wi-Fi และ LTE นะครับ ว่าลด 30% ไปแล้วเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ปกตินะครับ Tab S8 Wi-Fi ราคาปกติเลยนะ อยู่ที่ 23,900 บาทนะครับ มีส่วนลดของบัตรนักเรียนนะครับ ลูกค้าสามารถนำมาใช้ได้เนาะลดได้ 30% นะครับ จาก 23,900 บาทนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ 16,730 บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะ เรามาต่อกันเลยนะครับสำหรับราคา ตัวของ Wi-Fi นะครับ Tab S8 เนาะครับ ตัวนี้ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 23,900 บาท ลด 30%สำหรับลูกค้าที่มีบัตรนักเรียนนักศึกษา หรือว่าบุคลากรทางการศึกษา ลูกค้าจะจ่ายอยู่ที่ 16,730 บาท บอกเลยว่าส่วนลดที่ลูกค้าได้รับไปอยู่ที่ 7,170 บาทกันเลยทีเดียว ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวของ tab S8 LTE นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 30,900 บาทเลยนะครับ ลูกค้าที่มีบัตรนักเรียนนักศึกษานะครับ และบุคลากรทางการศึกษาก็จะได้รับส่วนลด 30%ไปเลยนะครับ ราคาที่ลูกค้าต้องจ่ายนะครับอยู่ที่ 21,630 บาท นะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกเลยด้วยนะครับ ว่าลูกค้าได้รับส่วนลดอยู่ที่ 9,270 บาทกันเลยทีเดียว นะครับสำหรับตัวของ tab S8 ที่ รับส่วนลด 30% นะครับสำหรับบัตรนักเรียนนักศึกษานะครับ รุ่นเดียวนะครับที่ลด 30% เนาะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปนะครับ ตัวของ tab S8 Plus นะครับ tab S8 Plus เนาะ tab S8 Plus Wi-Fi นะครับ ราคาอยู่ที่ 31,900 บาทนะครับ ตัวนี้ไม่รวมกับโปร 30% นะครับ แต่ว่าจะได้ 15% นะครับแทนนะครับสำหรับบัตรนักเรียนนักศึกษาเช่นกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 27,115 บาทนะครับ ลูกค้าลด 15% จาก 31,900 นะครับ บอกเลยว่าตัวของ Samsung Galaxy Tab S8 Series ของเราลดเยอะจริงๆนะครับ ตัวนี้ Tab S8 นะครับ บัตรนักเรียนลด 30% ไปเลยนะครับ ส่วนลดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 7,170 บาทนะครับ ทุกตัวนะครับจะแถมเป็นหัวชาร์จ 25 วัตต์นะครับ มูลค่า 490 บาทนะครับ ส่วนตัวของ Ultra นะครับ Ultra ที่เป็นตัวของใส่ซิมแล้วก็ Wi-Fi เนาะ ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับ ก็จะแถมตัวของ SD card อยู่ที่ 128 จิกแล้วก็พร้อมกับหัวชาร์จ 25 วัตต์นั่นเองนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงโปรโมชั่นนี้นะครับ ยังมีต่อเนื่องจนถึงสิ้นเดือนนะครับ แต่ว่าก็คือต้องรอดูตัวของทาง Samsung นะครับ ว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆเข้ามาอีกเนาะยังไงชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับช่อง Smart GC นะครับอย่าลืมนะครับผมกด Subscribe เอาไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ และโปรโมชั่นดีๆสำหรับ Samsung Galaxy และช่อง Smart GC เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้าแวะ มาชมคลิปดีๆสำหรับโปรโมชั่นของ Samsung Galaxy ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ